20 ตัวละครสาวผมขาวที่ได้รับการโหวตมากที่สุด สาวผมขาวหรือสีเงินมักมีเอกลักษณ์เฉพาะตัว และมักได้รับบทเด่นให้เป็น character ที่สง่างามทำให้วันนี้เราเลยจะพาทุกคนมาดูกันว่าจะมีสาวผมขาวคนไหนบ้างที่ได้รับการโหวตมากที่สุด
ทำ
จากการจัดลำดับของเว็บไซต์ ranking.net ที่มีผู้เข้าร่วมลงคะแนนกว่า 4,704 โหวตจะมีคนที่คุณชอบหรือไม่ อย่ารอช้ากดไลค์กดแชร์แล้วไปชมพร้อมๆกันเลย อันดับ 20 เมลูซีนจากเรื่อง Fate Grand Order 69.7 คะแนน อันดับ 19 มิโอลีนเลมแบนจากเรื่อง Mobile Suit Gundam ภาคแม่มดจากดาวพุธ 69.7 คะแนน อันดับ 18 ชิซุรุทาจิบานะจากเรื่องไงมาอยู่นี่ครับคุณครู 69.8 คะแนน อันดับ 17 อลิซาเบธไลโอเนสจากเรื่องศึกตำนาน 7 อัศวิน 69.8 คะแนน อันดับ 16 เมมมะจากเรื่องอันโนฮานะ 70 คะแนน อันดับ 18 ฮิคาริคองโกจากเรื่องตัวแสบแอบเกรียนอุมารุจัง 70 คะแนน อันดับ 14 คาสุงาโนะโซระจากเรื่องฟากฟ้าแห่งสายสัมพันธ์ 70.1 คะแนน อันดับ 13 ชิโร่จากเรื่อง No Game No Life 70.2 คะแนน อันดับ 12 คิสจากเรื่องขอให้โชคดีมีชัยในโลกแฟนตาซี 70.5 คะแนน อันดับ 11 เอคิน่าจากเรื่อง Re:Zero 78.8 คะแนน อันดับ 10 คานาเดะทาจิบานะจากเรื่อง Angel Beats 72 คะแนน อันดับ 9 โซฟีแฮตเทอร์จากเรื่องปราสาทเวทมนต์ของฮาว 72 คะแนน อันดับ 8 แบ็คฮาเนคาวะจากเรื่องปกรณัมของเหล่าทูต 76.5 คะแนน อันดับ 7 โยอิซากิคานาเดะจากโปรเจกต์เซไก 76.5 คะแนน อันดับ 6 ฟีเลนจากเรื่องคำอธิษฐานในวันที่จากลา 76.7 คะแนน อันดับ 5 ซาคุยะอิซาโยอิจากโทโฮ 78.6 คะแนน อันดับ 4 อาเลียจากเรื่องคุณอาเลียโต๊ะข้างๆพูดรัสเซียหวานใส่ซะหัวใจจะวาย 78.9 คะแนน อันดับ 3 เอเลนาจากเรื่องการเดินทางของคุณแม่มด 79.3 คะแนน อันดับ 2 เอมิเลียจากเรื่อง Re:Zero 80.6 คะแนน และอันดับ 1 คือเซียสตาจากเรื่องนักสืบตายแล้ว 86.6 คะแนน